1 สวัสดีครับ ตัว EA นะครับ KZM ตัวล่าสุดที่เราเพิ่มตัวฟังก์ชันของ Rebalance Port นะครับ แล้วก็ จะมีตัว Protect Equity นะครับ ก็จะเป็นตัว Hedge ในกรณีที่ ราคาหลุดโซนล่างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูตัว ที่เราเคยรันไปแล้วนะครับ จะเป็นคอนเซปต์ของ KZM นะครับ ที่จะ เรา พัฒนานะครับตัว Rebalance แล้วก็ ตัว Hedge เข้ามาช่วยนะครับ ในกรณีที่ มีดาวนะครับ เพราะว่าระบบ KZM ของเราก็คือจะ เป็นระบบที่อมดาวนะครับ เพราะว่าเรา เทรดหน้า buy อย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรง ตารางนี้นิดนึงนะครับ ซึ่ง ใครที่เคยใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวของคอนเซปต์ของ KZM นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ น่าจะประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับ ที่เรา เริ่มพัฒนาตัว คอนเซปต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับราคาที่ ของคู่ที่เราแนะนำนะครับ คือเป็น ออสฟังนะครับ หรือว่า เป็น ออสยูนะครับ แต่ออสฟังของเราก็ swap หน้า long นะครับ หน้า buy อย่างเดียวก็คือเป็นบวกนะครับ เราก็แนะนำตัวนี้มาตลอดนะครับณ2 ปีที่แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.6 นะครับ เราวางโซน Active ที่เราจะคุมเงินก็คือ 0.6 แล้วก็ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.4 นะครับ โซน Active ของเราก็คือสีฟ้านะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ น่าจะปีที่แล้วนะครับ ราคาของ คู่ออสฟังนะครับ ลงไปอยู่ที่ประมาณ low สุดของ ปี 2021 ประมาณปี 2020 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับ ซึ่งอยู่โซนของ โซนกลางของ ที่เราวางคุมไว้นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาดีดขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 0.6 เท่าเดิมนะครับ สำหรับท่านใดที่ ต้องการรันระบบตัวนี้ก็แนะนำนะครับให้ ไปคำนวณทุนใน ไฟล์ Excel ก่อนนะครับ ที่ จะอยู่ใน ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ในตัวของ ไฟล์ A ก็สามารถไปโหลดแล้วก็ ลองเข้าไป คำนวณทุนก่อนได้เลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นตารางประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราวางโซนนะครับ เปิดทั้ง 4 กองนะครับ A B C D นะครับ แล้วก็ราคา Max Min นะครับ Max อยู่ที่ 0.6 ราคา Min อยู่ที่ 0.4 ถ้าเราเปิดทั้งหมด 4 กองนะครับ ด้วย lot size ที่ 0.01 ทั้ง 4 กอง แล้วก็ ต่างกันตรงระยะ grid นะครับ กอง A เราให้ 1,060 point นะครับ กอง B เราให้ 795 point แล้วก็กอง C 530 แล้วก็กอง D 265 นะครับ point นะครับ ก็ดาวทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 4 กองก็จะอยู่ที่ประมาณ 16,078 เหรียญนะครับ ในกรณีที่ใช้พอร์ต standard นะครับ ตัวอย่างตัวนี้เราใช้ leverage 1 ต่อ 100 นะครับ แล้วก็ กระสุนทั้งหมด นะครับออเดอร์ทั้งหมดที่ในกรณีที่ ยกตัวอย่างเราซื้อณตอนนี้นะครับ ถ้าราคา อยู่ที่ 0.6 แล้วราคาลงมาที่ 0.4 เราจะเปิดทั้งหมดอยู่ที่ 157 ออเดอร์นะครับ ก็ เงื่อนไขของโบรกนะครับ ก็ประมาณ 200 ออเดอร์นะครับ ก็ ลองไปคำนวณดูตรงนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ ราคาลงมาจนถึง0นะครับ เราจะมีดาวอยู่ที่ 78,878 เหรียญนะครับ นะถ้าเป็นการวาง close system ที่ไม่ใช่ close system จีนแดงนะครับ เราต้องวางทุนอยู่ประมาณ 70,000 เหรียญนะครับ ต้องดู leverage อีกทีนึงนะครับ ถ้าเราต้องการให้ leverage 1 ต่อ 1 นะครับถ้าทุนท่านใดที่มีเยอะนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ leverage 1 ต่อ 1 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นกอง ABC นะครับ ก็เป็นคำนวณหลอต สำหรับท่านใดที่ทุนยังไม่เยอะนะครับ ที่ต้องการที่จะทดสอบของพอร์ตเซนก่อนก็อาจจะ 16,000นะครับหารด้วย100นะครับ ก็จะเป็น ทุนของพอร์ตเซนนะครับ โอเค ตัวนี้ ลองไปศึกษาดูอีกทีนึงนะครับ ก็เคยทำคลิปอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ โอเค ตัวฟังก์ชันของ ตัว KZM นะครับ Dynamic Grid Rebalancing นะครับเวอร์ชัน1.0 นะครับ สิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น ในโหมดของ การ Rebalance Port นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าเราเปิดใช้งานตรงนี้นะครับ เราให้เปิดเป็น on นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานเราก็เปิดเป็น off นะครับ ก็จะมี pop up เป็น information สีฟ้าขึ้นมาตรงหน้า พอร์ตของเรานะครับ เดี๋ยวไปลองดู backtest อีกทีหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวที่ 4 นะครับ item ที่ 4 นะครับ ความหมายของในกรณีที่ เราตั้งตัว EA ให้เขา rebalance port ให้เรานะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้เป็น 10,000 เหรียญนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นเหรียญนะครับ เราจะตั้งเป็น 10 20 หรือว่าแล้วแต่เรานะครับ เราต้องการให้ EA เรา rebalance port ให้เราทุกๆกี่เหรียญเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ ความหมายของตัวนี้นะครับก็คือ ออเดอร์ที่ถูกปิดไปแล้วนะครับ บวกออเดอร์ที่ยังไม่ปิดนะครับ ที่อยู่ในพอร์ตเรานะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 10,000นะครับ หรือว่าเราจะให้เป็น 100 หรือ 10 นะครับ ก็ มากกว่าหรือเท่ากับ นะครับ กี่เหรียญนะครับ ให้ปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับ close all นะครับ เขาก็จะช่วย ปิดออเดอร์ให้เราแล้วก็ช่วยลดดอดาวนะครับ มาช่วยอีกเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่ เดี๋ยวไปลอง backtest ดูนะครับว่าเขาจะช่วยได้เยอะขนาดไหนนะครับโอเค แล้วก็หลักๆก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ การ ใช้ Equity Protect นะครับ ก็คือในกรณีที่หลุดโซนล่างนะครับพูดง่ายๆ เราก็จะเปิดใช้งาน เราจะใช้ drawdown model เนี่ย เราใช้โหมดไหนนะครับ ก็จะมีของ ในกรณีที่ Equity เรานะครับ ลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยกตัวอย่างว่าเราลงไป 50% แล้วนะครับ เราควรที่จะเปิดไม้ hedge อยู่ที่ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับยกตัวอย่างก็คือ พอร์ตเราโดนลากไป Equity ก็คือครึ่งพอร์ตนะครับ เขาจะเปิดไม้ hedge ในกรณีที่เราเปิดไม้ buy อยู่นะครับ เขาก็จะเปิดไม้ sell นะครับ 10% นะครับของ ไม้ ที่ ติดอยู่นะครับ เป็นการ protect port นะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ tube ABC นะครับ สามารถที่จะเทรดได้หน้า buy อย่างเดียว หน้า sell หรือว่าทั้ง2หน้าเลยนะครับ ทั้ง buy ทั้ง sell หรือว่า ไม่ให้ active นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ ไป เอาไปใช้กับกลยุทธ์ของเราได้เลยนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของ การ take profit นะครับ ก็จะมี trailing step แล้วก็ trailing stop เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็จะมีรวบโซนนะครับ แล้วก็ราคา max min นะครับของแต่ละโซนนะครับ สามารถที่จะ แยกอิสระต่อกันนะครับ ก็จะมีหมายเหตุตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือเฉพาะ tube A นะครับ การตั้งเฉพาะ tube A นะครับ ในกรณีที่ เราต้องการ ตั้งค่าของกอง ABC แล้วก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ ตั้งแต่หัวข้อที่ 11 จนถึง 22 นะครับ ก็จะ ได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าเราต้องการจะเปิดกี่กองนะครับพูดง่ายๆจะต่างกันตรงแค่ระยะ grid นะครับ โอเค ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ถ้าเราแยก ราคา max min นะครับ อิสระต่อกัน เราอาจจะ วางกลยุทธ์ของเรานะครับ อาจจะไม่ให้เปิดตรง โซนเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะ ไปดูว่า Active ของราคาสวิงอยู่ช่วงโซนไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา ของแต่ละกองนะครับ ไปวางอาจจะให้น้ำหนักของโซน Active ตรงนั้นมากกว่านะครับ โอเค อินดี้ของเรานะครับก็จะมีของ มีอยู่ 4 ตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับ ENV นะครับก็ 5 ตัด 20 นะครับ ตัวนี้เคยอธิบายไปแล้วนะครับ ก็จะมี MA Cross นะครับ EMA 5 ตัด EMA 20 นะครับ แล้วก็จะมีVDS นะครับรอลูกศร ในการช่วยกรองสัญญาณนะครับ แล้วก็จะมีRenko Channel นะครับ ก็จะมีRSC นะครับ เป็นตัวกรองสัญญาณนะครับ ทั้งหน้า buy หน้า sell นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็สำหรับมือใหม่นะครับ ปัญหาที่เราเคยเจอนะครับก็ EA ไม่เปิดออเดอร์นะครับ อันดับแรกที่เราจะต้องทำการเข้าไป setting นิดนึงนะครับ เราเข้าไปตรง Tool นะครับ หลังจากที่เรา Copy EA เข้ามาแล้วนะครับ เราเข้าไปตรง Tool แล้วก็เข้าไปตรง Option นะครับ แล้วก็เข้าไปติ๊กตรง Expert นะครับ ก็จะมีช่อง Allow Automatic Trading นะครับ แล้วก็ Allow DLL นะครับ ก็ต้องมาติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่ต้องการอาจจะมีฟังก์ชันของ Line นะครับ ต้องการแจ้งเตือนนะครับ ที่จะเข้ามาลิงก์ของ URL นะครับ ก็สามารถติ๊กตรงนี้แล้วก็ Copy link ตรงนี้เข้ามาได้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของ EA นะครับ ก็จะมีอีกตรงที่หนึ่งนะครับ ที่เราบางท่านอาจจะลืมติ๊กไปนะครับ เราเข้ามาตรงปกติเราจะเข้ามาตรงช่อง Input นะครับ ตั้งค่า EA เราเข้ามาตรง Common นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงAllow Live Trading นะครับ แล้วก็ตรง Allow DLL นะครับ Import นะครับ อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับท่านใดที่ ติดปัญหาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะสังเกตนะครับว่า ในกรณีที่เรารันจริงนะครับ EA ของเรา จะ ตรง Auto Trading นะครับ ก็จะต้องเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ ตรงมุมซ้ายบนสุดของ EA นะครับ ต้องเป็น หน้ายิ้มนะครับ เราสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นหน้าบึ้งก็แสดงว่าเราอาจจะไม่ได้ setting ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้สำหรับ นอกจากที่เราทำเบื้องต้นตามที่ บอกไปแล้วนะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ต้องเข้ามาตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ เรา run EA นะครับ ก็จะมี ในส่วนของตัวนี้นะครับ หรือว่าจะทำการ backtest นะครับ ต้อง มาคลิกดูตรง error ของ journal ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะแคปหน้าจอส่ง มาให้ดูอีกทีนึงนะครับ จะได้เข้าใจนะครับว่าที่เขา error อะไรหรือเปล่านะครับ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้สะดวกนะครับในการช่วย support นะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับ คู่ของออสฟังนะครับ ก็ ราคานะครับ ประมาณปี 2020 นะครับ เขาเคยลงมา low ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับ เหมือนที่บอกไป ตอนนี้เขาสวิงขึ้นมาอยู่ที่ 0.6 เหมือน 2 ปีที่แล้วนะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับ time frame ตัวนี้เป็น time frame เดือนนะครับ เป็น time frame month นะครับ ตัวนี้ เมื่อกี้ที่เราตั้งนะครับ ก็อาจจะ 0.4 นะครับ ถ้าเป็น ราคาอยู่ที่ลงมา เราตั้งนะ 0.6 นะครับ ราคาดิ่งลงมาจนถึง 0.4 นะครับ ที่เราคำนวณในไฟล์ Excel นะครับ เราก็ จะใช้ทุนประมาณ 16,000 เหรียญนะครับ หรือว่าพอร์ตเซนก็ประมาณ 1 ก็เอาไปหาร100นะครับ โอเค ก็จะเป็น 160 เหรียญนะครับ ถ้าเป็นพอร์ตเซนนะครับ หรือว่าพอร์ตไมโครนะครับ ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ราคาก็วกกลับขึ้นมาที่เดิมนะครับ อยู่ที่ 0.6 โอเค ทีนี้เดี๋ยว มาดูนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมากับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Rebalance Port แล้วก็ตัว Protect นะครับ ก็เป็นตัวเปิดไม้ hedge นะครับพูดง่ายๆในกรณีที่ราคาหลุดโซน 0.4 นะครับในยกตัวอย่างนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตดูอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็กอง A เหมือนที่บอกไปนะครับ ถ้าดูตามสไลด์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่แค่ การ setting ของกอง A นะครับ ตรงนี้ แต่ในส่วนของ EA จริงๆของเรานะครับ ก็จะมี tube A นะครับ เขาก็จะ Input มาลงมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะใส่คอมเมนต์ตรงนี้ได้นะครับ ของเรามีทั้งหมด 4 กองนะครับ ก็จะเป็นของ tube B นะครับ ก็ โซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ tube C นะครับ แล้วก็ tube D นะครับ มีทั้งหมด 4 กอง เราจะเลือกใช้ ทุกกองไหมนะครับยกตัวอย่างถ้าเราต้องการเลือกใช้กอง A นะครับ หรือว่าเราไม่ต้องการให้กอง A ทำงานนะครับ แล้วก็มา not active นะครับ ถ้าระบบของ KZM นะครับ ก็ เราใช้เทรหน้า buy อย่างเดียว แล้วก็ buy only นะครับ หรือว่าท่านใดที่ ต้องการเทรดหน้า sell นะครับ เราก็สามารถคลิกได้นะครับของแต่ละกองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นหน้า buy อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวมาลองตัว ในกรณีที่ เราเปิดใช้งานของ Rebalance Port นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต backtest ไปเลยนะครับ จะได้ รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานของ Rebalance Port นะครับ เขาก็จะมีตัว Close Profit นะครับ ก็คือออเดอร์ที่ปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับ ออเดอร์ที่รันอยู่นะครับ ที่ยังไม่ปิดนะครับ ก็คือ running point running profit บวก close profit นะครับ กี่เหรียญนะครับ เราตั้งไว้ยกตัวอย่าง ตัวนี้นะครับ เราตั้งไว้ 10 เหรียญนะครับ เขาก็จะ rebalance port ให้เรา นะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้เราตั้งไว้ประมาณ โทษทีนะครับ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นค่า default นะครับ เราตั้งไว้ที่ 10,000 เหรียญนะครับ จะขึ้นอยู่กับตัวพอร์ตนะครับ บางทีเราอาจจะเซตตัวพอร์ตเราเป็นพอร์ต บาทนะครับ เราอาจจะตั้งตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญเราอาจจะ ต้องดูยอด balance นะครับ ต้องดูยอด balance ว่า เป็นยอด balance เท่าไหร่นะครับ แต่แนะนำนะครับ อาจจะเป็นเราต้องการให้ rebalance พอร์ตให้เราเร็วมากขึ้นนะครับ อาจจะตั้งไว้ 10 เหรียญนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เป็นพอร์ต standard นะครับ โอเค มาดูตรงนี้นะครับ เหมือนที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ออเดอร์ที่ปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ออเดอร์ที่ยังไม่ปิดที่ run อยู่นะครับ บวกกันแล้ว เราต้องการให้ rebalance ที่ เท่าไหร่นะครับ 10 เหรียญเขาก็จะ re พอร์ตให้เรานะครับ โอเค ตัวนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับ เขาก็จะ ตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ โอเคตอนนี้เราตั้งอยู่ประมาณ 10 เหรียญนะครับ เขาก็จะทำการ rebalance ให้เรานะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ออเดอร์ที่เราปิดไปแล้วนะครับ 21 เหรียญนะครับ แล้วก็ตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณ 40 กว่าเหรียญนะครับ เราต้องการให้ ในกรณีที่ พอร์ตเรานะครับ ทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับเมื่อกี้ เขาก็จะทำการเมื่อกี้ ตรง rebalance port ของเราเราตั้งไว้ 10 เหรียญนะครับ เขาก็จะ refresh นะครับ ปิด close all ทั้งหมดนะครับให้เรานะครับ นะ ก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ตรง กราฟเขาก็จะ มี equity กับ balance นะครับ ก็จะ วกหัวลงมานิดนึงนะครับ เพื่อทำการ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้พอร์ตเราเบาขึ้นนะครับ โอเค ขออนุญาตไปเร็วเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะ ตั้งตรง rebalance port เราที่เท่าไหร่นะครับ ที่บอกไปนะครับ โอเค ก็ ตัวเดี๋ยวจะมาดูตัว ถ้าเราไม่ใช้โหมดของ rebalance นะครับ พอร์ตจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู backtest เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับว่าข้อดีของการ rebalance นะครับ จะต่างกันขนาดไหนนะครับโอเค ก็ตัวนี้นะครับ พอร์ตเราดอดาวอยู่ที่ 8.31% นะครับ แล้วก็มี net profit อยู่ที่ประมาณ 800 นะครับ โอเค อยู่ประมาณ 848 ดอดาวอยู่ที่ 8.31 นะครับ กราฟก็ 45 องศานะครับเขาก็จะมีช่วงที่เขา rebalance ให้เรานะครับ อยู่ประมาณ 3 ครั้งนะครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนถ้าเราไม่ใช้ rebalance port นะครับ เราเปลี่ยนเป็น off นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพอร์ตเราจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัว เราไม่เลือกใช้ตัว rebalance นะครับ ตัว information ตรงสีฟ้าก็จะไม่ขึ้นให้เรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต skip ไปเลยนะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างนะครับว่า rebalance port ของเรานะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัว rebalance port นะครับ ใน period เดียวกันนะครับ net profit เราติดลบนะครับ แล้วก็ ตัว max drawdown ของเราอยู่ที่ 29.27% นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นดอดาวนะครับของถ้าเป็นตัว KZM เป็น grid ปกติของเรานะครับ พอร์ตเราจะโดนลากลงมาจนถึง ประมาณ 80 ประมาณ 8,000 นะครับ เพราะว่าพอร์ตหมื่นเหรียญนะครับ ก็ Data หมดไปก่อนนะครับ ก็ เหมือนติดลบนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่หาวิธีที่จะมาลดดาวตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว grid ปกตินะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ พอร์ตก็จะติดลบนะครับ ซึ่งตัว Rebalance นะครับ เราพัฒนามาช่วยตรงนี้นะครับ ก็ แล้วก็จะมีตัว hedge เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ก็คอนเซปต์ตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเป็นตัว Advanced ที่สุดแล้วนะครับของ KZM นะครับ เรารวมเกือบทุกตัวแล้วนะครับ มาใส่ตรงนี้เพื่อลด ดาวนะครับ โอเค ก็จะมีพอร์ตที่รันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สาขากิจนะครับเวอร์ชัน300 นะครับ ก็มีรันอยู่นะครับ เรารันมาน่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ทำงานปกตินะครับ โอเค ก็จะมี พอร์ตที่เรารันอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่หลายพอร์ตนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว EA นะครับที่ใช้ตัว Rebalance เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะเป็นของเวอร์ชันตัว Dynamic Grid Rebalancing นะครับเวอร์ชัน1นะครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีเวอร์ชันที่ใช้ฟรีนะครับของ KZM นะครับ ตัวสาขากิจเวอร์ชัน101 ตัวนี้สามารถที่จะใช้ฟรีได้เลยนะครับ ในรูปแบบของ MT4 นะครับ ไม่มีจำกัดสิทธิ์ใดๆนะครับ ใช้ฟรีนะครับ แต่ท่านใดที่ต้องการ ใช้ฟังก์ชันที่ครบถ้วนมากขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะ ซื้อขาดนะครับ หรือว่าเช่ารายปีนะครับ หรือว่าจะต้องการที่จะ ใช้ฟรีเลยก็อาจจะเป็นการสมัครต่อลิงก์ AB นะครับ เพื่อสนับสนุนทีมงานผู้พัฒนานะครับ ก็ตอนนี้เราพัฒนาจนถึงเวอร์ชั่นตัว Smart Grid นะครับ ก็จะเป็นตัว Hedge Grid นะครับ ก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ตัว EA ใช้สอบกองทุนนะครับ หรือว่าเป็นปั๊มหลอดนะครับ ก็ถ้าได้สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ นะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ท่านใดที่ ต้องการรับข่าวสารดีๆนะครับ ก็ ปีใหม่นะครับ ก็อาจจะมีตัว โปรเจกต์ใหม่ๆมาอัปเดตนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ